คุณกันเป็นมาเฟียเหรอต้องให้ต้องให้ตำรวจเนี่ยนะออกมาตะเบะคุณเหรอ
แม่เก่งจริงๆพอกูอยู่ที่สระแก้ว สี่ห้า วันก็ไม่โผล่ออกมาเงินหนึ่งล้านถ้าผมได้จากการดำเนินคดีนะครับผมบอกทุกคนตรงนี้นะผมจะเอาไปช่วยคนสระแก้ว
ฟ้องหนึ่งล้าน ผมก็สู้ยันฎีกาถ้าถ้าฟ้องก็ก็ก็ไป นักรบอะนะผมก็มีบาดแผล ผมก็จับตา การเข้ามาทำหน้าที่นะครับผมเองเนี่ยก็ชื่นชมนะแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ยินดีนะครับในการที่เข้ามาทำหน้าที่ช่วยเหลือชาวจังหวัดสระแก้ว แน่นอนนะใครมาผมก็ชื่นชมยินดีแต่พฤติกรรมเนี่ย ผมมองว่า สิ่งที่คุณกันทำเนี่ยเห็นคุณไปตอบโต้กับไอ้กลุ่มวัยรุ่นเนี่ย นะบอกกูกันจอมพลังมาแล้วกูเนี่ยกันเขาพูดอย่างเงี้ยกูเนี่ยกันแล้วก็ออกลูกเหมือนทรงนักเลงอ่ะนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะ ย่อมย่อมที่มีคนจะ ชื่นชมแล้วก็พอใจชอบในบทบาทแอคชั่นนะคุณอาจจะได้ยอดไลค์เยอะอาจจะมีรายได้ก็อะไรก็แล้วแต่คุณนะนะ แต่ว่าสิ่งที่วันนี้ที่เห็นเนี่ย คุณแบบนี้เนี่ยมันเป็นการสร้าง เอ่อ เป็นการสร้างปัญหา ที่จะที่จะเตรียมกำลังจะเกิดขึ้นในหรือสร้างความขัดแย้งที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือเปล่า
คนเนี่ยนะที่บอกว่าเป็นเขาเรียกว่านะเป็นตัวแทนนะเป็นตัวแทนวัยรุ่นทะลุถุงใช่ไหมนะหลายคนที่เห็นอยู่นะบอกว่าเฮ้ย กันจอมพลัง ทำไมบอกว่ามึงอะไรนะ มาอะไรนะทำลายสระแก้วเหรอกันจอมพลังไปทำลายสระแก้วแล้วมึงพูดเป็นนักเลงกูไม่ชอบนักเลงต่างถิ่นเว้ย นะกูไปเจอมึงอะไปอะไรนะไปเห็นหน้าสภ.พอกูเห็นปุ๊บกูขับรถมารอที่บ้านเลย มึงแม่งเป็นนักเลงแบบไหนวะกูงงมากกูงงตรรกะมากนะครับนะแล้วทำไมไม่ลงมาหากูเลยล่ะครับนะแม่เก่งจริงๆพอกูอยู่ที่สระแก้ว สี่ห้า วันก็ไม่โผล่ออกมา เลิกคดีตั้งแต่ปีหกห้า มึงทำอะไรกันอยู่วะมึงทำอะไรอยู่วะ
กัน ในระหว่างที่คุณไลฟ์สดเนี่ย ที่เมื่อวานเนี่ยคุณเดินมาจากหน้ากองสืบ เดินมาที่โรงพักวัฒนาซึ่งมันติดกัน ในระหว่างที่คุณเดินเนี่ย คุณก็บอกว่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวบัญชีบริจาคนะ ผมเนี่ยก็ติดตามท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่ายังไม่เปิดให้เลยผมโทรตามทุกวัน นะ คุณกันบอกแบบนี้ ผมถามว่าคุณกันเป็นใคร ไปบอกท่านผู้ว่าไปบอกท่านรองผู้ว่าให้เปิดบัญชีช่วยเหลือครอบครัวเนี้ยครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งเนี่ยคุณกันเป็นใครผู้ว่าเป็นใคร ทำไมคุณกันไม่ได้บอก กระทรวงพัฒนาสังคมแล้วครับ สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยผมถามว่าทำไมปล่อยให้ป้าบัวผันเร่ร่อนขนาดนี้ สิบปีคุณกันอยู่ไหนครอบครัวของป้าบัวผันอยู่ไหน เรื่องนี้เป็นเรื่องนโยบายถ้าคุณกันบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปบี้กับพัฒนาสังคมให้มาดูคนเร่ร่อน อีกในทางกลับกัน ถ้าคุณกันบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปดู ก็นี่ไงสิ่งที่คุณคุณกันทำกำลัง action อยู่เนี่ยนะ มันกลายเป็นพฤติกรรมเลียนแบบ คุณกันเป็นมาเฟียเหรอต้องให้ต้องให้ตำรวจเนี่ยนะออกมาตะเบะคุณเหรอต้องมายืนตามเหรอตำรวจก็บ้าจี้สมควรแล้วนะครับที่ผู้กำกับอรัญย้ายไปอ่ะ
อย่างกันจอมพลังไม่ต้องบังคับให้ใครหรอกครับนะผมลงบัญชีลงช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยหลายคนก็เห็นผมลงไปเนี่ยทุกคนเนี่ย เอฟ ซี ผมเนี่ยช่วยกันเนี่ยส่งกำลังมาช่วยเหลือเคสเนี่ยสองล้านกว่าแล้วผมไม่เคยเปิดบริจาคเข้าบัญชีตัวผมนะครับไอตัวไอตัวที่พูดอ่ะเปิดบริจาคเข้าบัญชีใคร นะครับนะเคยเปิดบริจาคเข้าบัญชีตัวเองหรือไม่นะนี่ผมตั้งคำถามนะนะครับแล้วบอกว่าผมเนี่ยไปบังคับ ให้ท่านรองผู้ว่านะเปิดบัญชี ขอโทษนะครับเปิดบัญชีให้คนใดคนหนึ่งเฮ้ย อันเนี้ยหมิ่นผมนะเว้ย นะผมเนี่ยนะครับนะเพราะอะไรเพราะผมคุยกับทางท่านรองผู้ว่าจังหวัดสระแก้วนะคุยมาหลายวันในเรื่องของการเปิดบัญชีเพื่อช่วยเหลือเหยื่อของแก๊งลูกตำรวจ เป็นบัญชีบรรเทาสาธารณภัยของแก๊งลูกตำรวจนะครับนะบรรเทาบรรเทาเหตุที่มันเกิดขึ้นคือใครที่เป็นเหยื่อเนี่ย นะจะได้รับความช่วยเหลือทั้งหมด ทนายโรสนะครับนะตอนนี้ผมมีสองทีมทนายนะครับตอนนี้ผมก็อยู่กับทนายโรสนะครับก็เนี่ยผมนะครับเซ็นนะครับตั้งทนายบอกชื่อได้ไหม ฟ้องอ่ะฮะอ่าเดี๋ยวก่อนอ่าอ่าเดี๋ยวให้หมายไปถึงบ้านดีกว่านะให้หมายไปถึงบ้านแล้วงี้นะครับฟ้องต่างกรรมต่างวาระ เงินหนึ่งล้านถ้าผมได้จากการดำเนินคดี นะครับผมบอกทุกคนตรงนี้นะผมจะเอาไปช่วยคนสระแก้วอ่าทุกคนรู้ไว้นะต่างกรรมต่างวาระนะมันกี่รอบ นะกูฟ้องตามรอบเลยนะครับนะ
ถ้าจะฟ้อง ผมก็ไป แล้วก็สู้ด้วย นะแพ้ก็ติดคุกก็แค่นั้นเอง แล้วคุณกันเป็นใครผมผมตำหนิไม่ได้ได้ไง ฟ้องหนึ่งล้าน ผมโดนกกตจังหวัดอ่ะฟ้องผมห้าล้านอ่ะ แล้วผมสู้จนชนะด้วย ผมก็สู้ยันฎีกาถ้าถ้าฟ้องก็ก็ก็ไป ผมกลัว ตลอดระยะเวลามีคดีมาตลอด นะ นักรบอ่ะนะผมก็มีบาดแผล